ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรากลับมาดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับ จาก ในส่วนของแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีนะครับ หรือในเว็บไซต์ข้อมูลเราพบนะครับว่าในส่วนของช่วงนี้เนี่ย ในสภาวะของภาคตะวันออกเรา ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกเล็กน้อยครับ แค่เพียงเล็กน้อยนะครับ ผมอธิบายว่าเล็กน้อยก็คือไม่ได้มีผลกระทบต่อการออกดอก ถ้าพูดถึงการส่งเสริมการเจริญเติบโตก็เป็นไปตามปกติ แล้วก็ในส่วนของ ประเด็นก็คงว่าโอกาสฝนจะหมดเลยหรือยังก็ยังไม่หมดครับ เพราะว่าในส่วนของฝนฟ้านั้นอาจจะมีไปถึงสัปดาห์หน้า แต่ก็มีปริมาณที่ไม่มากสำหรับภาคตะวันออก อยู่ในระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์หน้า ในส่วนของเอ่อภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้เองเนี่ยก็น่าจะต้องวิตกกังวลนิดนึง ปริมาณฝนเนี่ยฝนทางฝั่งอันดามันจะน้อย แต่ฝั่งอ่าวไทยจะเยอะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ นี่คือประเด็น เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เราคงจะต้องย้อนกลับมาดูว่าสถานะอากาศยังคงมีส่วนในการสนับสนุนการออกดอก และก็ในส่วนของการส่งเสริมการเจริญเติบโตต่อไป สำหรับประเด็นคำถามที่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะครับ หลายท่านก็ถามว่าฝนมันจะหมดเมื่อไหร่ ก็ คงอยู่ในสภาวะเช่นนี้ไปอีกนะครับก็ถือว่าฝนหมดแล้วเพียงแต่ว่ามีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในถึงสัปดาห์หน้านู่น แล้วถามต่อไปว่าหนาวเมื่อไหร่ ตามประมาณการหรือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็คงในราวประมาณกลางเดือนธันวาคมครับหนาวหนักไหมก็อยู่ในระดับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ก็เรียกว่าหนาวครับ แล้วก็อาจจะมีกระแสลมบ้าง ในส่วนของปีนี้ให้ดูข่าวสารด้านนอกครับประเทศจีนขณะนี้เจอพายุหิมะตกหนักเลย มีผลกระทบเลยนะครับมีผลกระทบเขาบอกว่าในด้านทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแนวกันความหนาวเย็นมันรั่วครับ ดังนั้นความหนาวเย็นก็เลยไหลลงมาสู่ทาง ทางเขตเขาเรียกว่าแกนกลางของโลกก็คือในเขตเส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้น อาจจะหนาวกว่าปกติก็ได้ อยู่ในช่วงราวประมาณกลางเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ถามเนี่ยผมเข้าใจครับว่าท่านก็ประมาณว่าพอกลางเดือนธันวาคมเนี่ยถ้าดอกบานเนี่ยมันจะเจอหนาวมันจะติดยากมีโอกาสไหมมีโอกาสครับ เราจำได้นะครับว่าดอกของทุเรียนนั้นก็จะอยู่ในช่วงบานเนี่ยหนาวหนักๆเนี่ยไปบานตอนสิบโมงเช้านู่น นี่เป็นประเด็นที่เราจะต้องรีบมองประเด็นในเรื่องของการบริหารจัดการการป้องกันภัยหนาวซึ่งท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลก็ได้กล่าวไว้ในคำแนะนำนะครับว่าการให้ธาตุสังกะสี ต้องให้ก่อนหนาว การให้ก่อนหนาวนั้นสังกะสีทางดินก็จะอยู่ในรูปของเซอร์คอน ในรูปของทางใบก็จะเป็นสังกะสีต่างๆที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปต้องให้ก่อนหนาวและก็ส่วนต่อมาที่ผมก็นำเรียนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำถ้าหนาวหนักต้องให้น้ำตอนเย็นหรือให้น้ำตอนเช้าตอนเช้าจะไปกระตุ้นความอุ่นหรือความร้อนของพื้นดินพึ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับเรายังมีเวลาในการดูแลบริหารจัดการต่อไป ประเด็นต่อมาครับ ก็เป็นคำถามอีกเช่นเดียวกันเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศแล้วปีนี้มันจะแล้งไหมไม่แล้งครับจากการคาดการณ์หรือการพยากรณ์ซึ่งอาจจะเป็นการล่วงหน้า ผมก็ต้องเรียนว่านี่คือทิศทางหรือแนวโน้มเท่านั้นเองนะครับฝนภาคใต้จะหมดที่กุมภาพันธ์ตะวันออกเราก็ยังมีความชื้นแล้วเมษานี้นะครับเมษานี้ฝนก็จะมาเร็วกว่าปกติอันเนื่องมาจากอิทธิพลของลานีญายังไม่หมดจริงๆเขายังมีอิทธิพลอยู่เพราะฉะนั้นแล้งไหมไม่แล้งนะครับฝนมาเร็วไหมมาเร็วกว่าใน ปีที่ผ่านมาครับอันนี้คือคำตอบเพื่อให้เกิดเห็นภาพทั้งใกล้และในระยะไกลๆสำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ผมผมคงนำเอาประเด็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นข้อสงสัยนะครับ ข้อสงสัยก็เรื่องของกรณีทุเรียนอินทรีย์หรือผลไม้ อินทรีย์หรือผลไม้ออร์แกนิกแต่เราก็จะเน้นไปในเรื่องของทุเรียนที่เป็นคำตอบก็คือว่า กรณีของทุเรียนเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็น ทุเรียนอินทรีย์ อีกแนวทางหนึ่งคือทุเรียนออร์แกนิก มันเป็นอย่างไร แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เขาแนะนำเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์แนะนำที่เอามาใช้ในสวนเนี่ยเป็นออร์แกนิก ถ้าใช้แล้วทุเรียนมันจะเป็นออร์แกนิกหรือไม่ ผมตอบได้เลยครับว่าทั้งหมดนะมันเป็นความหลากหลายในด้านของทางวิชาการ ให้เข้าใจอย่างนี้ครับ สรุปเป็นภาษาที่เราฟังกันเข้าใจง่ายๆก็คือว่า กรณีของทุเรียนออร์แกนิก คือท่านไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลยนะครับ อันนี้คือออร์แกนิกแท้ๆเลย ก็อย่างเช่น กรณีของทุเรียนป่า ทุเรียนที่อยู่ในภูเขา ทุเรียนที่อยู่ในป่า ทุเรียนที่เขาไม่ทำอะไรเลย นั่นคือความหมายของทุเรียนออร์แกนิก แต่ถ้าเราเข้าไปดูแลตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยดูแลจัดการนะครับ ถางป่า ดูแลอาหาร อันนั้นไม่ใช่แล้ว จะไม่ใช่ทุเรียนออร์แกนิก ให้เข้าใจว่าถ้าทุเรียนป่าทุเรียนเขาที่ไม่ทำอะไรเลยนั้น ก็คือถูกต้อง เขาอาศัยธรรมชาติอาศัยพืชอาศัยทุกสิ่งอย่างต่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตมาดูแลบริหารจัดการเขา อันนี้คือความหมายที่หนึ่งให้เราเข้าใจง่ายๆ คือในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันก็มีคำว่าออร์แกนิกเนี่ยหลายระดับ ระดับสากล ระดับความเข้าใจของทางวิชาการ กับระดับความเข้าใจของเกษตรกร ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่า เอาแล้วอย่างกรณีที่เราเข้าไปดูแลบริหารจัดการอย่างเช่นกรณีของการไม่ใช้สารเคมี นะครับ การใช้ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ การจัดการต่างๆเนี่ยมันใช้ออร์แกนิกหรือไม่ ในระดับทางวิชาการแล้วถือว่าไม่ใช่ เป็นแค่เพียงเกษตรอินทรีย์ คำว่าเกษตรอินทรีย์หรือทุเรียนอินทรีย์ก็คือมีไม่มีการใช้สารเคมีใดๆเลย แต่ใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ หรือใช้วิถีทางในด้านของการใช้ในส่วนของพืช อาจจะเป็นพืชสมุนไพร อาจจะเป็นในเรื่องของสารที่ท่านอาจจะเอามาเกิดจากกระบวนการหมักอะไรก็ตามครับ อันนั้นก็คือกระบวนการที่ใช้จากสิ่งมีชีวิตมาหมักมาย่อยสลายแล้วมาหมักมาใช้ในกรณีการใช้ปัจจัย ซึ่งปัจจัยทั้งสองอย่างก็จะเป็นเรื่องของการบำรุง กับปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการป้องกันศัตรูพืช เพราะฉะนั้นในความหมายที่เราต้องเข้าใจก็คือกรณีของเกษตรอินทรีย์ ทีนี้ก็ต้องมาดูอีกครับว่าในผลิตภัณฑ์ที่มีการบอกขายมีการโฆษณามีการจำหน่ายกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นออร์แกนิก ให้เข้าใจครับแค่เพียงว่าการสื่อสารกับ ผู้ผลิต กับผู้ใช้ คือเพียงให้เข้าใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดูดีหมายความว่าเขาก็เป็นสารสกัดที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือเป็นพืชก็ตาม นำเอาสารเหล่านั้นมาทำการสกัดแล้วกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่าย การจัดจำหน่ายตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลิตภัณฑ์สองรูปแบบก็คือส่วนหนึ่งคือบำรุงส่งเสริมการเจริญเติบโตส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งอาจจะมาสร้างภูมิต้านทานอาจจะมาปกป้องคุ้มครอง ในลักษณะของศัตรูพืชในเรื่องนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะนำเรียนว่ามีนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ ว่ามันไม่มีอะไรละครับไม่มีสารอะไรที่จะมีคุณสมบัติวิเศษได้มากขนาดใช้แค่สองอย่างหรือห้าอย่าง ใช้ตามคำโฆษณาทำการประชาสัมพันธ์แล้วเราชาวสวนทุเรียนจะประสบความสำเร็จไม่มีครับเพราะสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะต้องเป็นเรื่องของการเจริญเติบโต ของพืช ในเรื่องของศัตรูพืชก็คือการที่เราจะต้องมีสารหรือบางสิ่งบางอย่างจะเป็น ในส่วนของสิ่งที่ไปปกป้องคุ้มครองไม่ให้พืชเสียหาย ซึ่งอย่างในกรณีที่เราทำความเข้าใจ ต้องเข้าใจต่อไปครับว่า กรณีของการ สารหมักต่างๆอันนั้นก็จะเป็นสารในส่วนของการนำไปเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโต กรณีของการนำเอาพืชมาหมักหรือพืชสมุนไพรหรือพืชต่างๆเอามาหมักก็จะเป็นกรณีของการนำไปใช้เพื่อการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์มันจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในความหมายของการที่ทำ ทุเรียนอินทรีย์หรือจะเป็นทุเรียนที่ไม่ได้ใช้สารเคมี นั่นก็คือกรณีของทุเรียนอินทรีย์แต่ถ้าทุเรียนที่มีการ ใช้ในเรื่องของพืชสมุนไพรมีการใช้ปุ๋ยเคมีมีการกระบวนการจัดการต่างๆ ตรงนั้นเราก็จะเรียกว่าเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรผสมผสาน ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ท่านต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการใช้สิ่งมีชีวิต มาควบคุมสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือการใช้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์นั้นจะมีสองแบบจุลินทรีย์เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตคือไปย่อยสลายสารอาหารต่างๆอันนั้นก็เพื่อการเจริญเติบโตแต่ในปัจจุบันเราจะมีจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าชีวพันธุ์หรือ กรณีในทางวิชาการเขาเรียกว่า biological control หรือกรณีของชีวพันธุ์อย่างเช่นการนำเอาเชื้อรา ที่เป็นส่วนของศัตรูพืชมา ผลิตขยายแล้วก็เอามาใช้ในการควบคุมโรคพืช หรือในการควบคุมแมลงอย่างเช่นไตโคเดอร์มานะครับหรือจะเป็นในส่วนของบาซิลัสซับทิลิสที่มีการค้าอยู่ในปัจจุบันก็ไตซาลามินาอันนี้มาควบคุมไฟทอปธอร่าแล้วก็โรคเชื้อราต่างๆในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวเมทาเลเซียมลาเขียวก็ไปควบคุมไรหรือหนอนในส่วนของบัวเรียก็จะควบคุมเพลี้ยไฟในส่วนของตัวไรซินัสก็จะมาควบคุมเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอันนี้ก็คือชีวพันธุ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของ คำว่าชีวพันธุ์ก็คือ สิ่งมีชีวิตขยายมาควบคุมสิ่งมีชีวิตซึ่งสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในออร์แกนิก ได้ไหมไม่ได้นะครับ ทุเรียนออร์แกนิกจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่เข้าไปอยู่ในทุเรียนอินทรีย์ได้หรือไม่ได้อย่างถูกต้อง เข้าไปอยู่ในอีกแนวทางหนึ่งเขาเรียกว่า กรณีทุเรียนผสมผสานหรือทุเรียนปลอดภัย คำว่าตรงนี้เนี่ยเข้าได้ไหมเข้าได้อย่างแน่นอนเพราะทุเรียนปลอดภัยหรือทุเรียนแบบผสมผสานนี่นะครับให้เข้าใจว่าทำได้ทุกอย่างใส่ปุ๋ยเคมีใส่ได้ไหมใส่ได้ใช้ธาตุอาหารได้ไหมใช้ได้ใช้พืชสมุนไพรไหมใช้ได้ใช้จุลินทรีย์หรือใช้เชื้อราต่างๆที่เป็นชีวพันธุ์ได้ไหมได้ใช้สารเคมีได้ไหมได้อันนี้ก็คือทุเรียนผสมผสานซึ่ง เน้นไปในเรื่องของการเอาสิ่งต่างๆใช้แรงงานใช้ชีวพันธุ์ใช้สารเคมีที่มีความจำเป็น แล้วเราก็สามารถที่จะ ควบคุมทั้งในด้านคุณภาพผลผลิตแล้วก็ในเรื่องศัตรูพืชตรงนี้ก็คือกรณีของ วิธีผสมผสาน ในทางวิชาการอาจจะเรียกว่าเป็นเกษตรปลอดภัย คือไม่มีอะไรอันตรายตกค้างอยู่ทั้งในพืชในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในผลผลิต ทีนี้เราก็ต้องมาดูในรายละเอียดกันต่อครับกรณีที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบว่าออร์แกนิก แล้วเอามาใช้ในทุเรียนแล้วก็จะโฆษณาว่าทุเรียนเป็นออร์แกนิกคำตอบคือไม่ใช่แล้วนะครับสิ่งที่ผมได้อธิบายมาทั้งหมด คำว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกก็หมายความว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการสกัดจากสิ่งมีชีวิต เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อการส่งเสริมการเจริญเติบโตส่วนหนึ่งหรือเอาไปใช้เพื่อการป้องกันควบคุมศัตรูพืชอีกส่วนหนึ่ง นี่คือความหมายตรงนั้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีอีกส่วนขององค์ประกอบนะครับว่าเป็นส่วนของเคมี เป็นสารเคมีที่ไม่ได้เป็นอันตรายแต่เขามีส่วนที่จะไปกระตุ้นให้กับทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีปรับฮอร์โมนสมดุลปรับพลังงานปรับในส่วนของอ่าการทำงานในเรื่องของระบบ อันนี้ก็เป็นเคมีเหมือนกันซึ่งในปัจจุบันนะครับผมอธิบายอย่างนี้ ในผลิตภัณฑ์ใดก็ตาม เขาจะต้องไปยื่น ไปยื่นจดสิทธิบัตรในการเพิ่มเติมก็คือสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมานั้น เข้าไปอยู่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์ได้หรือไม่เป็นออร์แกนิกหรือไม่ เป็นอินทรีย์หรือไม่อันนี้คือเฉพาะส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่เอามาจำหน่าย จะต้องมีการบอกไว้อย่างชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรเข้าไปในกลุ่มของเอ่อการใช้ในเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรเอ่อออร์แกนิกได้หรือไม่ถ้าได้เขาจะต้องระบุไว้อย่างชัดเจน นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจใน ความหมายในปัจจุบันเพราะว่าหลายท่านอาจจะสับสน ดังนั้นเราก็ต้องกลับมาดูว่าในวิถีทาง ความเป็นไปได้ ก็คงเป็นไปได้แค่เกษตรทุเรียนอินทรีย์เท่านั้นนะครับส่วนทุเรียนออร์แกนิกก็อธิบายแล้วว่าต้องทุเรียนป่าทุเรียนเขานู่นถึงจะเป็นไปได้ ทีนี้ในคำว่าในปัจจุบันเนี่ยระบบราชการเองก็ผ่อนผันให้ อันนี้คือผมต้องพูดตรงไปตรงมาครับว่าเขาผ่อนผันให้ว่าจะเป็นออร์แกนิกทุเรียนออร์แกนิกได้เนี่ยท่านก็จะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มของราชการ แต่ถ้าพูดถึงความหมายสากลไม่ใช่ครับ ท่านก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของราชการแล้วก็กลายเป็นทุเรียนออร์แกนิกก็ได้หรือจะเป็นทุเรียนอินทรีย์ก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มในองค์กรตรงนั้นปฏิบัติตามขั้นตอน ทีนี้ในขั้นตอนการปฏิบัติในการผลิตนั้น จากคำถามมีคำถามหนึ่งว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ ผมก็เรียนครับว่ามีความเป็นไปได้แต่น้อยมากครับถ้าเราจะทำเป็นเชิงอนุรักษ์ท่านทำได้แต่ถ้าท่านจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ ต้องการผลผลิตที่ดีมีปริมาณมากมีคุณภาพความเป็นไปได้แทบจะไม่มี ทุกวันนี้นี่นะครับเราดูแลอย่างดีทุกอย่างเรายังไม่ประสบความสำเร็จเลยและถ้าจะเป็นกรณีเช่นนั้นคำตอบคือ ท่านไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน ส่วนที่เป็นแนวทางที่เราคิดว่า เป็นไปได้และก็มีส่วนที่จะเป็นประโยชน์อย่างดีก็คือ กรณีการใช้ระบบของวิธีผสมผสาน คำว่าผสมผสานคือใช้ทุกอย่างครับใช้ทั้ง อินทรีย์ใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งชีวพันธุ์ใช้ทั้งในกลุ่มของปัจจัยต่างๆที่ลดต้นทุนแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็นำมาร่วมกันในกระบวนการใช้อย่างแบบผสมผสาน ตรงนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ผลผลิตมีคุณภาพและก็ปลอดภัยต่อตัวเราต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะผลผลิตที่ติดค้างไปนี่เป็นประเด็นที่ผมสรุปให้ฟังตรงนี้เพื่อเป็นคำตอบให้กับท่านที่ได้สอบถามมา คือเราไม่ต้องเกรงใจกันนะครับคือผมไม่ได้ตอบเพื่อที่จะเอาใจหรือไม่ได้ไปเกรงใจใครๆที่เขาต้องการผลิตเชิงการค้าแต่เราให้พี่น้องชาวสวนได้เข้าใจตรงนี้อย่างชัดเจน ในประเทศไทยเราถือว่ายอมรับกับมาตรฐานตรงนี้ให้เป็นคำว่าเกษตรอินทรีย์ แต่ท่านจะสังเกตว่า ไม่ใช่มีความหมายว่าเราไม่ไปทำอะไรเลยกับทุเรียน ทุกอย่างเราจะต้องใช้ขั้นตอน ที่มากขึ้น ใช้แรงงานที่มากขึ้นใช้ความใจใส่ดูแลที่มากขึ้น ถามว่ามากขึ้นตรงจุดใด การสำรวจนะครับการสำรวจจะต้องมากขึ้นการไปหาทำการปลูกพืชสมุนไพรกระบวนการที่จะใช้แรงงานไปทั้งหมัก จะเป็นหมักปุ๋ยหมักน้ำหมักเปียกหมักแห้งก็แล้วแต่กระบวนการเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการใช้แรงงานทั้งสิ้น แล้วก็การใช้แรงงานนั้นก็ไม่ใช่แค่นี้จะต้องนำพาเอาสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็นำไปใส่ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือต้องดูแลจัดการเอาใจใส่ดูแลมากกว่าปกติ ไม่ใช่น้อยกว่านะครับมากกว่า แล้วก็ในกระบวนการมากกว่านั้นก็อาจจะต้องมีรายละเอียดที่มากขึ้นไปอีกอย่างเช่นกรณีของการที่จะไปเลือกในส่วนของพืชสมุนไพรการเลือกเทคโนโลยี Biological Control การสร้างแตนเบียนการสร้างเชื้อไตโคเดอร์มาการผลิตเชื้อบูวาเรีย นั่นก็จะเป็นอีกกระบวนการที่เอามาสนับสนุนเพราะฉะนั้นท่านจะต้องเป็นผู้ผลิต แล้วท่านก็จะต้องนำมาใช้ เพราะฉะนั้น จำต้องเข้าใจว่า เราจะทำได้เราจะต้องเอาใจใส่ดูแล แล้วก็ใช้แรงงานอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับนั่นก็คือว่า ปริมาณผลผลิต ที่เกิดขึ้นจาก กรณีของการใช้ปัจจัยดังกล่าวเราอาจจะต้องยอมรับในประเด็นตรงที่ว่าผลผลิตนั้นลดลง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง พิสูจน์กันนะครับคือบางอย่างบางเรื่องนั้นเนี่ยเวลาที่ทางสื่อสารมวลชนหรือหน่วยงานองค์กรเอาข้อมูลมานำเสนอก็จะเป็นข้อมูลในเชิงที่ว่า พี่น้องเกษตรกรผู้ใช้ในระบบของเกษตรอินทรีย์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ผลผลิตที่มากขึ้นดีขึ้นคุณภาพมากขึ้นหรืออะไรที่มากขึ้นมากขึ้น แต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้มีความหมายตรงนั้นนะครับ ความหมายตรงนั้นก็คือว่าเราได้ผลผลิตลดลง แต่เราใช้ต้นทุนในการที่จะต้องใช้ต้นทุนไปซื้อปัจจัยเนี่ยน้อยลง พอเราใช้ปัจจัยไปซื้อน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกำไรที่เรายังคงเหลืออยู่ และนอกจากนี้ในกลุ่มของวิถีการเกษตรในปัจจุบัน การปลูกพืชผสมผสาน การปลูกพืชหลายชนิดเพื่อเสริมรายได้ก็ถือว่าเป็นเทคนิค เป็น แนววิธีการผลิต เป็นเรื่องของการศึกษา ในการพัฒนาเสริมรายได้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับเรื่องอื่น กรณีของการที่เรามีพืชรายวันพืชรายสัปดาห์พืชรายเดือนพืชรายปี นั่นเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนเศรษฐกิจ ไม่ใช่ระบบการผลิต ส่วนกรณีของการที่เราจะไปบังคับ หรือการที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิต นั่นเป็นเรื่องที่ เป็นการสร้างระบบการผลิตในแนว เทคโนโลยี ก็คือการเพิ่มปริมาณผลผลิตจากการใช้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมซึ่งในธาตุอาหารทั้งหมดนี้ จะได้มาจากทั้งกรณีของอินทรีย์และเคมี ผมยกตัวอย่างเช่นในรายการของเราจะมีปุ๋ยเบกรีนปุ๋ยซันบาร์กนะครับ บริษัทออร์แกนิกก็นำเอาปุ๋ยอินทรีย์มาเป็นตัวฟิลเลอร์ ปุ๋ยเคมีเราก็มีในส่วนของปุ๋ยต่างๆจะเป็นปุ๋ยยาราจะเป็นปุ๋ยคนเขียวก็แล้วแต่ ท่านจะเห็นว่าการหาธาตุอาหารมาให้กับพืชนั้น จะต้องมาจากแหล่งวัตถุดิบทั้งสองแหล่งคือทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี กรณีของการที่เรานำมาให้นั้นเราก็มีวัตถุประสงค์มีหลักการที่แตกต่างกัน อย่างกรณีปุ๋ยอินทรีย์นั้นเราต้องการให้เพื่อพัฒนาโครงสร้างทางกายภาพของดิน ส่วนปุ๋ยเคมี เราก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณของคุณค่าอาหารทาง ทางสารเคมีเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิต ส่วนในกรณีในปัจจุบัน การพัฒนาหรือการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ ทางราชการเองนะครับยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นก็คือการนำเอาระบบผสมผสาน ถ้าเป็นของกรมวิชาการก็เป็น ไอ พี ซี Integrated Pest Control สมัยก่อนกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ดำเนินรายการในส่วนของ Integrated Pest Management ก็คือการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นระบบตรงนี้จึงยังเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันตรงกลาง เป็นระบบผสมผสานเป็นระบบบูรณาการ ผมต้องอธิบายตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะให้ท่านได้เข้าใจ เมื่อท่านเข้าใจแล้ว เราก็จะทราบครับว่าอย่างกรณีของทุเรียน ในโลกหรือในภาวะปัจจุบันเนี่ยในความหมายที่ออกมาในปัจจุบัน ก็คือ การลดต้นทุน การที่ประหยัดแรงงาน แต่ไม่ได้มีความหมายว่าจะเป็นออร์แกนิกนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงว่าด้วยเหตุผลของการวางแผนในการบริหารจัดการ ท่านไม่ใส่ปุ๋ย การไม่ใส่ปุ๋ยถือว่าเป็นการเอาเปรียบดินอยู่แล้วเพียงพอ แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ทำการผลิตในเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิก ก็จะต้องเข้าไปดำเนินการเพิ่มคุณภาพของดินนะครับ ไม่ใช่ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วฉันบอกว่าฉันเป็นออร์แกนิก หรือฉันเป็นอินทรีย์ นั่นเป็นการเปรียบเทียบว่าเราเอาประโยชน์จากดินไปใช้มากเกินไปเหมือนกับกรณีของการปลูกกล้วยไข่ ถ้าเราเป็นกลุ่มผู้ปลูก เราเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ เราก็ต้องไปหาอินทรีย์วัตถุมาใส่ ในอินทรีย์วัตถุก็จะมีปริมาณธาตุอาหารที่เป็นองค์ประกอบของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม มีธาตุอาหารอยู่ในนั้น ซึ่งเรานำมาจาก อินทรีย์วัตถุ ก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์ ถ้าเราเอาถั่วมาปลูก เอาพืชมาปลูกเป็นระดับสองชั้นสามชั้น ในบริเวณในสวนทุเรียน แล้วให้พืชเหล่านั้นเรียกแมลงเข้ามา แมลงเหล่านั้นก็จะไปควบคุมแมลงศัตรูพืช ดินไม่มีการขุด ไม่มีการไถพรวน ทุกอย่างต้องเป็นไปตามภาวะ ตรงนี้จึงจะเป็นความหมายของคำว่าออร์แกนิก นี่คือความหมายจริงๆ และก็อยากให้ท่านเข้าใจ ทีนี้เราก็ต้องมาเจาะลึกเข้าไปอีกในส่วนของทุเรียน คือกรณีทุเรียนนั้น ผมอยากจะนำเรียนว่าคือเป็นพืชที่หลากหลายในกระบวนการขั้นตอนและวิธีการ ถ้าอย่างเป็นกรณีของมังคุด อันนั้นเราสามารถที่จะทำได้ง่าย เพราะว่าเห็นใบก็เห็นดอก เห็นดอกก็เห็นผล เห็นผลก็เห็นผลผลิต ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ยังพอได้ แต่สำหรับทุเรียน มันไม่ได้ ถ้าไม่ได้แล้วทำไมเขาโฆษณากันได้ว่าเขาเป็นทุเรียนอินทรีย์ เราก็ต้องมาดูกันในละเอียดในเชิงลึกลงไปอีกครับว่าอย่างกรณีของการพัฒนาใบ ใบของทุเรียนนั้นก็คือโรงครัวที่สำคัญ เขาจะผลิตตามกระบวนการตามธรรมชาติ โดยรากเป็นตัวดูดซับสารอาหาร จากในส่วนของทางดินส่งขึ้นไปที่ใบ ใบส่วนหนึ่งอาจจะได้รับจากปริมาณน้ำฝน หรืออาจจากอากาศ แล้วก็เจริญเติบโตจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง นั่นก็คือ ความสมดุลในความสมบูรณ์ พอถึงจุดตรงนั้น เขาจะต้องไปกระทบกับสภาวะอากาศ ที่เป็นส่วนของธรรมชาติที่เอื้ออำนวย เขาก็จะเริ่มสู่กระบวนการออกดอก ซึ่งในกระบวนการออกดอกเหล่านี้คำถาม เราไม่ชักนำให้ออกดอกได้ไหม ผมตอบได้เลยครับว่าได้อย่างแน่นอน คือเราก็ปล่อยให้เขาพัฒนาตามธรรมชาติอากาศเขาบีบ เขาก็ต้องออกดอก ดังนั้น การที่เรา มองว่าเราไม่ใช้ปัจจัยไปดึงดอกแล้วเราเป็นออร์แกนิกคำตอบคือไม่ใช่อีกเหมือนกัน การไม่ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วเราทำให้ทุเรียนออกดอกได้เราเป็นออร์แกนิกก็ไม่ใช่อีกเช่นเดียวกัน นั่นเป็นสรีระเป็นลักษณะของการเจริญเติบโตโดยกระบวนการทางธรรมชาติ แล้วพอดอกออกมาแล้ว กระบวนการตัดแต่ง ถ้าเราจะพูดถึงออร์แกนิก เราไม่สามารถที่จะไปตัดแต่งได้เลยนะครับ การไถพรวนการแต่งกิ่งการตัดแต่งการทำอะไรการหาอะไรไปดำเนินการไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งสิ้น อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่พูดถึง ถ้าเรามาพูดถึงอินทรีย์ เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราต้องมีการตัดแต่งไหม เรื่องนี้ ถ้าเราจะพูดถึงการปล่อยโดยธรรมชาติ เขามีดอกมากเขาก็ต้องติดได้ครับ แล้วทำไมอ่ะเราถึงจะต้องไปตัดแต่งเพราะในกระบวนการส่งเสริมการเจริญเติบโตของการวางแผนการผลิตถ้าเป็นการผลิตในเชิงพาณิชย์เป็นเทคโนโลยีเราต้องคุมตำแหน่ง ต้องมีตำแหน่ง ที่จะให้ทุเรียนเหล่านั้นวางผลผลิต แต่ถ้าเป็นในเรื่องของธรรมชาติเราก็ปล่อยให้เขาพัฒนาไป กระบวนการผสมเกสรต้องไม่มี ไม่มีในไหนไม่มีในออร์แกนิก แต่ถ้าเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เป็นวิธีการปกติ ท่านก็ยังสามารถที่จะไปช่วยในกระบวนการผสมเกสรได้สำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ